ครับกราบสวัสดีช่วงแรกของวันที่ 23 สิงหาคม พศ 2567กราบสวัสดี FC ทุกท่านที่ติดตามผลงานของช่อง YouTube ของเราครับ ช่อง Uc พระโคซิ่ง101 และกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่ให้เกียรติเข้ามารับชมคลิปของทางช่องนะครับ ครับกราบพบพ้อกันทุกมื้อแล้วครับเช้าแลงครับพี่น้องครับ สำหรับ แลงนี่ก็มีงัวมาแบ่งพี่น้องครับ เป็น งัวไทยแท้ งัวไทยกลางลูกผสมบราห์มัน มาแบ่งพี่น้องไปเลี้ยงนะครับพี่น้องครับ เปิดขายเป็นชุดนะครับ มันสิบ่ได้เป็นงัวแพงครับงัวมีทั้งหมด2ชุดครับพี่น้องครับ ต้นคลิปก็สิเว้าเป็น ราคาแต่ละชุดท้ายคลิปก็สิว่ายก2ชุดนี่ประมาณนี้นะครับพี่น้องครับแล้วก็อีกอย่างทางคอกเฮานี่บริการส่งฟรี200กิโลเมตรแล้วก็เก็บเงินปลายทาง นอกเหนือจาก200กิโลเมตรที่เฮาบริการส่งฟรีให้แล้ว ถ้าพ่อแม่พี่น้องยกเมื่อนี่ก็ ยวนๆกันได้เรื่องระยะทางเด้อครับพี่น้องครับ แล้วก็งัวทางคอกเฮานี่ที่นำเข้ามานี่ผมฉีดยาถ่ายพยาธิบำรุงให้ทุกตัวนะครับพ่อแม่พี่น้องเอาไปเลี้ยงด้วยความสบายใจได้ครับพี่น้องครับบัดนี้บ่เว้าหลายใหญ่ห้างครับพี่น้องครับหันเข้ามาเรื่องงัวครับพี่น้องครับ บ่เว้าแพงบ่หมองขายเลยครับพี่น้องครับพอบ่แพงไปก็บ่มีประโยชน์อีหยังครับพี่น้องครับ งัวชุดที่หนึ่งนี่ครับงัว4ตัวประกอบด้วยงัวจังใดแน่นะครับพี่น้องครับก็มีตัวผู้ลูกผสมบราห์มันอายุ6เดือนบวกนี่ครับ นี่ตัวผู้นี่ครับ แล้วก็ตัวแม่ลูกผสมบราห์มันแม่ก็เป็นไทยกลางลูกเป็นลูกผสมบราห์มันนะครับพี่น้องครับอายุ7เดือนบวกครับพี่น้องครับตัวนี้โบดครบเครื่อง หนังดีกับพ่อเลี้ยงทั้งสองตัวครับพี่น้องครับ แล้วก็แม่ลูกเมียไทยแท้นี่ครับพี่น้องครับ แม่ก็สูง115เนี่ยเป็นงัวไทยนะครับแม่ นี่ครับ แม่สูง115ลูกสาวอายุ 3-4 เดือนครับพี่น้องครับ ก็งามแบบไทยแหละครับพี่น้องครับ สำหรับชุด4ตัวนี่ราคาขายนะครับ 26,000 บาทครับพี่น้องครับได้งัว4ตัวนะครับเงิน 26,000 บาทครับ ได้ตัวแม่3ตัวผู้หนึ่งครับพี่น้องครับในชุดนี้ครับชุดที่หนึ่งนี่ครับ บัดนี้มาเมืองชุดที่2นะครับพี่น้องครับ ชุดที่2ประกอบด้วยงัวจังไดเนี่ยเดี๋ยวพามาเมืองครับพี่น้องครับประกอบด้วยแม่ลูกผู้งัวลูกแรกแม่120นี่นะครับความสูงครับลูกชายอายุ 3-4 เดือนครับ ชุดนี้แม่รุ่นทองทุกโคมเลยครับพี่น้องครับ เพื่อซื้อ4ท่านอาจสิได้6ก็ได้ติดทองไปเด้อครับ นี่ครับตัวแม่เพิ่นครับ แม่ก็เป็นไทยเนี่ยครับพี่น้องครับ นี่ครับ มึงชัดๆผู้ใดหางัวไทยเลี้ยงครับ แล้วก็ ตัวนี้สี เป็นงัวไทยกลางพาซาโลเล่นะครับ นี่ครับลูกเป็นลูกเล่มันครับ สูงไอ้125บวกครับ ลูกตัวที่สองครับแนวงัวเล่มันกับเขาเงาธรรมดาครับพี่น้องครับลูกตัวที่สองเมืองเขียวเมืองบักเขาได้ครับพี่น้องครับแต่ว่าน้ำนมแม่ดีนะครับน้ำนมแม่ดี นี่ครับแม่ก็อ่างพลๆดูหมูสำหรับชุดที่สองนี่ก็เอาไป 26,000 บาทเช่นกันครับพี่น้องครับได้งัว4ตัว มันได้ดีคนละแนวหนึ่งแม่รุ่นทองครับอันหนึ่งก็ได้ตัวเมียหลายกอครับประมาณนี้ครับ วันนี้ถ้าพ่อแม่พี่น้องทุกท่านอยากยกนะครับ งัวทั้งหมด8ตัวนะครับงัวทั้งหมด8ตัว ทั้งชุดที่1ชุดที่2ก็สิมีตัวเมียอยู่5ตัว ตัวผู้3ตัวครับพี่น้องครับ เอาไปในราคาสุดคุ้มครับถ้ายก8ตัวไปในราคาแชร์48,000 บาทครับนี่ครับ ส่งฟรีหอดบ้านหอดซองเลยครับถ้ายกเมื่อนี่เรื่องระยะทางผมก็ นำเรียนไว้ผมยวนให้ครับพี่น้องครับผมยวนให้ นี่ครับ รับรองคุ้มค่าเกินราคาแน่นอนครับกฎกติกาทั้งข้อก็เช่นเดิมครับพี่น้องครับอย่าโทษเล่นโทษตัวโทษต้มกันอย่าโทษความสะใจครับ ก่อนที่ซื้อปรึกษากันภายในครอบครัวเห็นดีนำกันก็จังค่อยซื้อนะครับพี่น้องครับ เอิ้นมานั่งคุยกันปรึกษากัน ว่าเฒ่าข่อยซื้องัวมาเลี้ยงเห็นดีนำบ่ เอิ้นพ่อแม่มาคุยนำครับผู้เพิ่นสิเลี้ยงให้ครับมาคุยกันถ้าเห็นดีนำกันก็ค่อยโทรมาหาผมนะครับโทรมาได้ตลอด24ชั่วโมงบ่ต้องเกรงใจครับพี่น้องครับ ถ้าผมไม่ได้รับเดี๋ยวผมสิโทรกลับเองนะครับพี่น้องครับที่ผม มาลงคลิปตอนแรกเนี่ยก็เนื่องด้วย ตี 1ของคืนนี้ผมสิเดินทางไปส่งงัวให้ FC ทางอำเภอน้ำหนาวจังหวัดเพชรบูรณ์เนาะครับ ก็ถ่ายคลิปไว้ก่อนครับพี่น้องครับ นี่ครับราคานี่เลยครับพี่น้องครับเพราะว่าฮ้องแพงไปก็มีประโยชน์อย่างหรอกครับพี่น้องครับ งัวพ่อเลี้ยงเหรอครับพี่น้องครับ น้อยใหญ่สูงต่ำดำขาวผสมปนเปกันไปครับแต่ว่าทั้งนั้นทั้งนี้บ่เปรียบผู้บริโภคแน่นอนเลยครับพี่น้องครับสำหรับท้ายคลิปนี้ก็ขอจบไว้ที่เพียงเท่านี้ครับกราบสวัสดีครับ